มาถามเรื่องความรักมากเป็นไงบ้างคะตอนนี้พัฒนาเป็นแฟนหรือยังคะ
ยังครับยังครับยังไม่เป็นแฟนครับก็เป็นเพื่อนสนิทกันครับ
เออเพราะว่าอะไรความผู้ใหญ่ เออยังคุมเข้มหรือว่ายังไงบ้างคะ
ไม่มีคุมเข้มเลยครับก็คือจริงๆเราก็เปิดกว้างแต่ว่าเรารู้สึกว่า เป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่านะครับ
หรือว่ายังติดอยู่ตรงไหนไหมครับแบบเรายังไม่มั่นใจเองหรือเปล่าหรือฝ่ายเขายังไม่มั่นใจ
ไม่ครับจริงๆแล้ว เราก็รู้สึกดีต่อกันนะครับรู้สึกดีต่อกันคือเราก็เป็นแบบอะไรที่แบบ เหมือนกับเราผูกพันกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจะถามว่าทุกวันนี้เราทำงานแล้วก็แบบตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนแล้วก็คือเวลาอื่นที่เราจะไปดูแลเขามันก็ไม่มีครับผมก็เลยรู้สึกว่า เอาไว้ให้เรามีเวลามากกว่านี้ก่อนดีกว่าค่อยมาคิดเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
อย่างนี้ไม่ได้นัดเจอกันบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับไม่ได้นัดเจอกันเลยเพราะว่าเวลาเราไม่ตรงกันนะครับ
เราเห็นว่ามีฉายากันเรียกตัวอ้วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฉายา
เออ
ก็มีธรรมดาอยู่แล้วครับสำหรับสมัยแบบเพื่อนเพื่อนกันอะไรกันก็มีฉายาเรียกกันอยู่แล้วครับ
เรียกแทนตัวกัน เออมันดูเหมือนพิเศษน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ไม่พิเศษครับเพื่อนผมก็มีแบบว่าให้ฉายาผมตลอดอยู่แล้วแบบบางทีก็แบบว่าเฮ้ยว่าไง ไอ้ดำอะไรเงี้ยก็มีอยู่แล้วครับ
เรียกว่าตอนนี้คุยคนเดียวพิเศษที่สุดไหมคะตอนนี้
พิเศษสุดๆไหมเหรอฮะ ก็ไม่ถึงขั้นสุดๆขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็คือในเพื่อนวงการด้วยกันเนี่ยก็คือสนิทที่สุดแล้ว
ดูใจอยู่พูดได้เลยไหมคะว่าดูใจอยู่
<laughs> ดูใจเลยฮะ
เออ
ดูใจไหม นิดนึงนิดนึง
เออรอเวลาเนาะ
ครับผม รอเวลาดีกว่ารอเวลาดีกว่า
อ่านี่ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยเนี่ยรู้เหรอว่าใคร
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าใครเหมือนกันผมก็ตอบมั่วไปเรื่อยครับผม
ถามเรื่องคู่กรรมนิดนึงเป็นไงคะการ
ครับ
ไปเช็ค feedback หรือยังครับจากกระแสที่
ถ่ายทำตอนนี้
on air ไป
กระแสดีมากนะครับ feedback กับคู่กรรมเวอร์ชันนี้ของการที่ได้มีโอกาสเป็น ส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็หลายคนชื่นชมมากว่าเป็นอีกคู่กรรมที่แบบดูแล้วสนุกสนานครับแล้วก็แบบว่าพี่ๆหนูนาแสดงดีมากเลยแล้วก็ดีใจที่แฟนๆบอกว่าชื่นชมกันว่าเล่นได้น่ารักดีกับบทวนัทครับผม
คนพูดถึงเราว่าอะไรเป็นพิเศษนะคะ
ก็บอกว่าวนัทน่ารักมากครับน่ารักกว่าตัวจริงอะไร <laughs> น่ารักกว่าตัวกันอะไรเงี้ยก็คือแบบคือจริงๆแล้ววนัทเป็นคนที่มีอารมณ์ขันแล้วก็แบบเหมือนกับเขาจะชอบแกล้งอัศมารินในเรื่องครับผมแต่ว่าจริงๆแล้ว ผมดูตัวเองเล่นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า วนัทมันน่ารักจริงๆน่ารักกว่าตัวเราจริงๆเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีมุมที่แบบแกล้งคนอื่นมากเท่ากับวนัทขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะ
ไงบ้างที่พี่บอยอะเหมือนจะเพิ่มบทของตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นเพื่อเราอะค่ะ
ก็ <laughs> จริงๆไม่รู้ว่ามันคือการเพิ่มบทหรือเปล่าแต่ว่าก็คือพอเราได้รับหน้าที่จากบทต่างๆที่เราได้รับมาก็คือเราก็ทำเต็มที่ทุกๆบทที่เราได้รับมาก็ขอบคุณมากๆที่โอกาสตั้งแต่ให้การได้มีโอกาสเล่นกับบทวนัทเรื่องนี้แล้วครับผม